สวัสดีค่ะทุกคน เสียงหนูก็สิแหบแหน่เด้อ เพราะว่า <laughs> ไอหลายสิบ่มีเสียงแล้ว แต่ก็ต้องพากย์เสียงนั่นนะ
มื้อนี้นะคะเราก็สิมากินหม่าล่าหม้อไฟนะคะทุกคน อันนี้ก็อารมณ์ว่าเฮ็ดน้ำจิ้มนะคะ เพราะว่าพู้นๆๆเขามีอั่นสูตรให้เบิ่งอยู่พะนะ ก็เลยมาเฮ็ดเบิ่งนะคะ กับย่านะคะบ่เคยเฮ็ดบ่เคยกินเด้อทุกคน อยากหัวแรงบ่รู้สิเฮ็ดจั่งใด ขั้นตอนแรกเราก็เอาน้ำจิ้มสุกี้ธรรมดาก่อนที่เราเคยกินนี่ล่ะค่ะ น้ำจิ้มสุกี้ผสมพริกกระเทียมเด้อค่ะทุกคน ทีนี้ย่าก็เลยบอกว่า นี่ๆแป้งให้เขาเจ้าเฮ็ดให้น้ำจิ้มอันนี้มันแซ่บพะนะ ก็เลยว่าเออพี่คะทำให้หน่อยค่ะ เขาเจ้าก็เฮ็ดให้แต่บ่รู้น้ำจิ้มหยังเด้ทุกคน ลองกินไปซะละของเราก็มาเรียบร้อยนะคะ พร้อมที่สิกินแล้วนะคะ ทุกคน มันก็เออ มันก็หอมดีอยู่ แต่ก็บ่บ่ค่อยเก็ตปานใดอะนะบ่เคยกินเราก็สิมาเอาหมูสามชั้นมาจุ่มซุปหม่าล่านะคะ ทุกคนย่าก็บอกว่าเออแซ่บอยู่มึงกินกินได้อยู่กินได้อยู่นะ อาโลบอกว่าเป็นอาหารจีนของคนจีนเด้อค่ะ อันนี้คนจีนมักกินพะนะนางว่าหนูก็ลองซิมน้ำจิ้มที่เขาเจ้าเฮ็ดให้เบิ่งก็เอ๊ะแซ่บบ่น้อแซ่บบ่น้อได้คิดอยู่ <laughs> สรุปก็ได้กินน้ำจิ้มสุกี้หั้นล่ะทุกคน
ย่านะคะนางเป็นคนมักกินอยู่แล้วนะคะนางก็ว่าเออแซ่บๆอยู่มึงแซ่บๆๆพะนะนางมักกินสาหร่ายวากาเมะเด้อทุกคนบาดนี้ตอนแรกว่าแซ่บอยู่กินไปกินมานางว่าเลี่ยนจังพะนะสิฮากพะนะน้ำมันมันหลาย